ว้ายเพื่อนๆดูดอกกุหลาบดิฉันค่ะ บานแบบ ไม่เกรงใจประเทศไหนเลยเนี่ยดูสิ นี่ต้นเดียวนะ ดูนี่ ตายสงสัยจะ ยี่สิบกว่าดอกถึงไหม ต้นนี้ต้นเดียวนะคะเพื่อนๆ โอ้ย ดูแล้วสดชื่นเนาะ นี่ค่ะ อืม ตรงนู้นอีกต้นหนึ่งค่ะไหม แล้วก็มีสีขาวข้างบนค่ะเพื่อนๆโอ้ยตายแล้วไปดูใกล้ๆค่ะดอกใหญ่กว่าหน้าฉันอีกนะคะแต่ละดอกเนี่ยเพื่อนๆไม่ใช่ ดูสิ อืม ต้นนี้ก็ออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ เออ กิ่งนี่เดี๋ยวต้องมาตัดออกค่ะมันถึงหลังคาบ้านเนาะ ดูนี่ดอกขาวนี่ยังออกไม่เต็มที่นะคะเพื่อนๆถ้ามันออกเต็มนะมันจะขาวเต็มต้นไม่ค่อยเห็นใบเลยค่ะดูดอกมัน ไม่ต้องถามดิฉันนะว่าต้นอะไร <laughs> บอกทุกคลิปค่ะดิฉันไม่รู้ค่ะรู้แต่ต้นกุหลาบอย่างเดียวค่ะ เอออันเนี้ยต้นไม้ข้างบ้านต้นดี ตัดทุกปีค่ะมันก็ออกมาสวยแบบเนี้ยทุกปีค่ะ มาดูกุหลาบอันนี้ค่ะเพื่อนๆโอ้โหมันบานหมดแล้วค่ะเนี่ย โอ้ย สวยไหมคะเพื่อนๆ เห็นสีกันไหม สวยเนาะ ดูสิบานเต็มต้นเลยดอกทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆเออไอไอตุมก็ตุมบานเลยไอตุมไอตุมก็เยอะแยะที่ตุมๆนะ ไอที่บานก็เต็มเลยค่ะดูชี้มา ดูค่ะเพื่อนๆโอ้โห ดิฉันดูแล้วเห็นแล้วฉันแบบ ออนซอนเนาะ ใช่ไหม <laughs> ใช้คำใช้คำผิดอีกแล้วไหม อยากให้เพื่อนๆเห็นค่ะ โอ้โหดูนี่ มันบานแล้วมันก็ชี้เข้ามาหาบ้านนะคะมันชี้เข้ามาข้างในบ้านนะคะ ดิฉันอุตส่าห์พันมันไว้ข้างนอกรั้ว ไอ้ที่ตุ้มก็น่ะนะดูอันนี้ดิเพื่อนๆตุ้มเพียบเลยค่ะ มันชี้เข้ามาหาแสงแดดอะค่ะเพื่อนๆคือแสงแดดมันจะมาส่องทางนี้เนาะดูดิ ตาย โอ้ย สดชื่นไหมคะเพื่อนๆดูโน่นดอกทั้งนั้นเลย ดูสีนี้ สีนี้สวยไหมคะเพื่อนๆ อม อมแดง อมส้มเนาะใช่ไหม โอรสไหม เนี่ยค่ะ นี่ก็เริ่มบานแล้ว ดูดิเพื่อนๆ เห็นไหม เนาะ โอ้ยพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้ค่ะ ดอกกุหลาบ ดิฉันเป็นคนบ้ากุหลาบค่ะ ดูดิ กำลังจะบานเลยค่ะ ต้นนั้นก็แดงไม่เกรงใจประเทศไทยเลยค่ะ ไม่ไม่เกรงใจใครทั้งนั้นค่ะ <laughs> ดูสิคะเพื่อนๆ ฉันปลูกดอกกุหลาบไว้เยอะค่ะ ดูค่ะ เดี๋ยวสองอันนี้นะ มันจะออกสีม่วงค่ะ มันกำลังตุมขึ้นมาแล้ว มันยังไม่บานค่ะ อยู่ในนั้นนะคะ ถ้ามันบานนะมันก็จะเป็นพุ่มม่วงเริ่มเลยค่ะเพื่อน สีชมพูที่ฉันก็มีนะ เออ สูงท่วมหัวแล้วค่ะ นู่นแล้วค่ะ ดูนู่น นี่ฮะ ดูดอกต้นนี้สิคะ นับสิคะเพื่อนๆ มีทั้งหมดกี่ดอกเนี่ย ตุ่มๆเนี่ย ยังไม่ได้บานนะ โอ้โห ดูนี่ สวยไหม โอ้ย นะ สี สีอะไรนะ ชมพูบานเย็นใช่ไหม นู่นก็เหลืองอยู่ฝั่งนู้นค่ะเพื่อนๆ นู่นค่ะ สีเหลือง โอ้ย กำลังตุ่มกำลังบานเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ดูนี่ สดชื่นเนาะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ เวลาฉันเครียดทุกข์ใจอะไรฉันก็เดิน ดิฉันก็เดินดูดอกไม้ของดิฉันค่ะ ดูแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกดีเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ลูกไอ้บลูเบอร์รี่ของฉัน บลูเบอร์รี่เริ่มออกแล้วค่ะเพื่อนๆ เริ่มเนี่ย เริ่มเขียวๆแล้ว ยังไม่สุกนะ เออ เห็นไหม ลูกเยอะไหม เต็มเลยค่ะ ปีนี้ออกลูกเยอะค่ะ เนี่ย ชอบไหม ลูกอ่อนๆมันนะ อืม นี่ค่ะ โอ้ย ลูกบลู บลูเบอร์รี่นะคะ บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่เลยกับ เรียกกันเถอะค่ะ ชอบแบบไหนก็เรียกแบบนั้นค่ะ ไม่ต้อง ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ ฝรั่งเข้าใจค่ะ ดูนั่น โอ้ย ลูกค่ะ เอาดอกไม้มาฝากกันแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ ดูให้มันสดชื่นเจริญหูเจริญตาค่ะ ดูสิเพื่อนๆโอ้ย ฉันเห็นแล้วฉันเนาะ ไม่มีอะไรค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เอาดอกไม้หลังบ้านหน้าบ้านมา ฝากเพื่อนๆกัน มันสวยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ค่ะ ให้เป็นกำลังใจให้เรา ขอบคุณจากใจเลยค่ะ อย่างน้อยเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกเนาะเพื่อนๆเนาะ ตายดิฉันอารมณ์ไหนเนี่ยวันเนี้ย <laughs> ไม่อยากเอา ความทุกข์มาแชร์กับเพื่อนๆเลย อยากจะเอาแต่ความสุขมาแชร์ค่ะ ยังไงก็ ไม่มีอะไรค่ะ เอาดอกไม้มาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมจ้ะ ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะเพื่อนๆไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนเช่นเคยค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ